สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรียนในรายวิชาทักษะภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้นะคะ คุณครูก็จะมาสอนท่องคำศัพท์ในสมุดศัพท์ค่ะ ให้นักเรียนเตรียมสมุดศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะคำแรกวันนี้ค่ะคำว่า password P A S S W O R D password แปลว่ารหัสผ่านคำที่สองค่ะคำว่า remember R E M E M B E R remember แปลว่าจดจำค่ะคำที่สามค่ะคำว่า enter enter E N T E R enter แปลว่าเข้าค่ะคำที่สี่ค่ะ training T R A I N I N G training แปลว่าการฝึกค่ะคำที่ห้าค่ะคำว่า possible P O S S I B L E possible แปลว่าเป็นไปได้ค่ะ วันนี้นะคะในรายวิชาทักษะภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูก็มีบทอ่านมาให้นักเรียนฝึกอ่านแล้วก็ฝึกแปลค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ นักเรียนเราไปแปลพร้อมๆกันเลยค่ะ Joy is interested in collecting miniature. Tara, her cousin, has collected them for a long time. So Joy is going to visit Tara to see her collection. Joyce นะคะสนใจในเรื่องของการสะสมตุ๊กตาจิ๋วค่ะ ลูกพี่ลูกน้องของเธอนะคะ ชื่อว่าทาราค่ะ has collected them for a long time คือทาราเนี่ยสะสมนะคะตุ๊กตาจิ๋วเนี่ยมาเป็นเวลานานมากเลยค่ะ ดังนั้นนะคะ Joy ก็เลยจะไปเยี่ยมทารานะคะ เพื่อไปดูของสะสมของเธอนั่นเองค่ะ Joyce พูดว่า Hi Tara, how are you? Hi Tara สวัสดีทารา สบายดีไหมทาราก็บอกว่า I'm okay ก็คือฉันสบายดีนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูบทสนทนาระหว่าง Joyce กับทาราคุยกันนะคะ I know that you have collect many things. May I have a look? ฉันรู้ว่าคุณได้รวบรวมสิ่งต่างๆ หรือว่าสะสมสิ่งเหล่านี้ไว้เยอะแยะมากมายเลย May I have a look? ขอฉันดูหน่อยได้ไหม ทาราก็เลยบอกว่า with pleasure ด้วยความยินดีนะคะ This way please เชิญทางนี้เลยนะคะ Joyce ก็เลยบอกว่า Wow wonderful ว้าวยอดเยี่ยมจังเลย How long have you collect this miniature? เขาบอกว่ายอดเยี่ยมเลย คุณรวบรวมนะคะ สิ่งเหล่านี้สะสมสิ่งเหล่านี้นะคะ ตุ๊กตาจิ๋วเนี่ยค่ะ มานานเท่าไหร่แล้วนะคะ ทาราก็เลยบอกว่า for 5 years นะคะ เป็นเวลา 5 ปีแล้วค่ะ Let me show them to you เดี๋ยวฉันจะให้คุณดูนะคะ Here are the Thai doll อันนี้ก็คือตุ๊กตาของไทยค่ะ Thai house บ้านไทยค่ะ furniture เฟอร์นิเจอร์ต่างๆนะคะ kitchenware and desserts นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องครัวแล้วก็พวกขนมหวานต่างๆนะคะ Joyce ก็เลยบอกว่า Where did you get them? ไปเอามาจากที่ไหนนะคะ ทาราก็เลยบอกว่า from many places จากหลายๆที่ When I went to miniature shop เมื่อฉันไปที่ร้านนะคะตัวตุ๊กตาจิ๋วนะคะ I bought them ฉันก็จะซื้อมันมานะคะ They are rather expensive นะคะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างแพงนะ But they made me happy แต่ว่าตุ๊กตาเหล่านี้นะคะ ตัวจิ๋วตัวนี้นะคะ ก็ทำให้ฉันมีความสุข And I have learned a lot from my collection และฉันก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากการสะสมของฉันด้วยนั่นเองค่ะ นักเรียนล่ะคะ ที่บ้านนักเรียนสะสมอะไรไว้บ้าง บางคนสะสมสแตมป์นะคะ บางคนสะสมเหรียญเก่านะคะ หลายๆคนนะคะสะสมเลโก้หรือแม้กระทั่งตุ๊กตาตัวเล็กๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะเราลองมาฝึกถามเพื่อนดูนะคะ How long have you collect cameras นะคะ เขาก็จะตอบว่า I have collected them for 5 years หรือว่า I have collected them since 2001 นั่นเองนะคะ คือบางทีแล้วเราอาจจะถามว่า how long นะคะ คุณสะสมกล้องมานานแค่ไหนแล้ว บางคนอาจจะบอกว่าประมาณ 5 ปีค่ะ แต่บางคนอาจจะมากกว่านั้น บอกอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ปีพศนะคะคำว่า since กับ for คุณครูได้สอนไปแล้วเมื่อคลิปที่แล้วนะคะลองมาฝึกถามกันอีกสักรอบค่ะ How long has he collect toy cars? ตอบว่า He has collected them for 2 years หรือว่า He has collected them since last year นะคะ For เป็นช่วงเวลาค่ะ since ก็คือบอกเวลาตั้งแต่จุดเริ่มต้นนะคะเรามาดูแกรมมาวันนี้ค่ะ หลักไวยากรณ์วันนี้นะคะ รูปประโยคบอกเล่าเรื่องความรู้สึกสนใจค่ะ หรือว่าเราใช้คำว่า be interested นะคะ in นั่นเองนะคะ be interested in ของบุคคลและความน่าสนใจของสิ่งของต่างๆนะคะ หรือว่า be interesting นั่นเองค่ะ ข้อที่ 1 นะคะ รูปประโยคที่ใช้ interested นะคะ ตามด้วย verb to be ค่ะ ประธานของประโยคนะคะจะเป็นบุคคลค่ะ รูปประโยคนะคะ I บวก am นะคะ interested in ข้อความที่บอกว่าสิ่งที่สนใจคืออะไรค่ะ หรือว่าประธานจะเป็น he หรือ she เราจะใช้คำว่า is นะคะ ถ้าประธานเป็น they we นะคะ เราจะใช้คำว่า are นะคะ แล้วก็ interested in นะคะ ข้อความที่บอกว่าสิ่งที่สนใจคืออะไรค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ I am interested in dolls ฉันสนใจตุ๊กตาค่ะ หรือว่า he หรือ she นะคะ is interested in collecting watches นะคะ เขาหรือว่าเขาผู้หญิงนะคะ สนใจการสะสมนาฬิกาค่ะ หรือว่า they หรือว่า we นะคะ are interested in dolls พวกเขาหรือว่าพวกเรานะคะ สนใจตุ๊กตานั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 2 นะคะ รูปประโยคที่ใช้ interesting จะตามด้วย verb to be นะคะ ประธานของประโยคนะคะจะเป็นสิ่งของค่ะ รูปประโยคนะคะ สิ่งของจะขึ้นต้นต่อก่อนนะคะ แล้วก็ต่อด้วย verb to be นะคะ แล้วก็คำว่า interesting ค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ The watch collection is interesting. การสะสมนาฬิกาน่าสนใจค่ะ นักเรียนไปดูรูปประโยคนะคะ I am interested in dolls แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่า The watch collection is interesting หรือว่า The doll collection is interesting นั่นเองค่ะ เรามาดูรูปประโยคที่ใช้คำว่า have got แล้วก็ has got ค่ะ have got กับ has got นะคะ มีความหมายว่ามีค่ะ มีความหมายเช่นเดียวกันกับคำว่า have กับคำว่า has นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ รูปประโยคที่ประธานเป็น I you we they นะคะ เราจะใช้คำว่า have got นะคะ ตัวอย่างประโยคค่ะ They have got two dogs นะคะ หรือเราจะบอกว่า I you we they have got two dogs ค่ะ ฉัน คุณ พวกเรา พวกเขานะคะ มีสุนัข2ตัวค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ รูปประโยคที่ประธานเป็น he หรือว่า she นะคะ เราจะใช้คำว่า has got ค่ะ ต่อด้วยสิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างเช่น he she has got two watches นะคะ เขาหรือว่าเขาผู้ชาย เขาผู้หญิงนะคะ มีนาฬิกาอยู่ 2 เรือนนั่นเองนะคะ ตัวอย่างประโยคที่ใช้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับสิ่งของที่พูดถึงนะคะ One is black and the other is green. สีดำ1ชิ้นหรือว่า 1 ตัวและอีก 1 ชิ้นหรือตัวนะคะ เป็นสีเขียวนั่นเองค่ะ เรามาดูคำว่า have got นะคะ เห็นไหมคะ I have got two dogs แบบนี้หรือว่า she has got two cups นะคะ อันนี้คือรูปประโยคตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนลองดูนะคะ แล้วก็ดูตัวอย่างต่างๆที่คุณครูยกตัวอย่างให้ดูด้วยนะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ รูปประโยคที่ใช้บอกว่าภาชนะหรือสิ่งที่ใช้ใส่ของมีอะไรบรรจุอยู่เต็มนะคะ เช่นภาชนะค่ะ ต่อด้วย verb to be นะคะ แล้วก็ full of แล้วก็ต่อด้วยสิ่งของค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The box is full of eggs กล่องเต็มไปด้วยไข่ค่ะ The box is full of eggs หรือว่า The bookshelf is full of books นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ รูปประโยคคำถามคำตอบว่าสะสมสิ่งของมานานเท่าไร หรือตั้งแต่เมื่อใดค่ะ โดยเราจะใช้คำว่า since กับคำว่า for นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น you we they นะคะ How long have นะคะ you they หรือว่า we collect แล้วก็ต่อด้วยสิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างเช่น How long have you collected books นะคะ คุณสะสมหนังสือมานานเท่าไหร่นะคะ รูปประโยคคำตอบค่ะ เราอาจจะตอบว่า I have collected them for 2 years นะคะ ฉันสะสมมาเป็นเวลา 2 ปีแล้วนั่นเองค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ รูปประโยคคำถามคำตอบที่ประธานเป็น he แล้วก็ she ค่ะ How long has นะคะ he she collect แล้วก็ต่อด้วยสิ่งของนะคะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ How long has he collected toy เขาสะสมของเล่นมานานเท่าไหร่ How long has he collected toys นะคะ เวลาตอบค่ะ เราก็จะตอบว่า He has collected them since Sunday เขาสะสมมาตั้งแต่วันอาทิตย์นั่นเองค่ะ เรามาสรุปให้ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะคำว่า since ค่ะ ใช้เพื่อระบุจุดเริ่มต้นของเวลาในอดีตที่เหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น และก็เกิดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ส่วนคำว่า for นะคะ ใช้ระบุความยาวนานของเวลาที่เหตุการณ์นะคะ ซึ่งเกิดขึ้นในอดีตต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะคะ เช่น กี่ชั่วโมง กี่วัน กี่เดือน แล้วก็กี่ปีค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ How long have you collected book หรือว่า I have collected them for 2 years นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ลองนะคะอ่านประโยคนะคะต่างๆในกรอบที่คุณครูให้มานะคะ เพื่อความเข้าใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมท่องคำศัพท์ทุกวันด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ วันนี้สวัสดีค่ะ